ครับสวัสดีครับวันนี้มา แนะนำวิธีการใช้งานนะครับก็คือการบันทึกช่องความจำของตัว UV-808 นะครับ พอดีมีลูกค้าส่งเครื่องเข้ามาแล้วก็ให้ หาวิธีการบันทึกช่องแล้วก็ลงรีวิวให้นะครับก็ทำตามนี้เลยนะครับวิธีการ บันทึกช่องความจำนะครับของตัว UV-808 นะครับ กรณีที่ลูกค้าบางท่านนะครับเข้าอยู่ในโหมดช่องความจำอยู่แล้วนะครับ ตรงนี้หรือว่าให้คนอื่นเขาตั้งให้อะไรอย่างนี้นะครับถ้ามันอยู่ในโหมดช่องความจำตรงนี้เนี่ยเราจะไม่สามารถที่จะตั้งความถี่ได้นะครับเนี่ยครับกดไม่ได้เห็นไหมครับ มันกดไม่ได้นะครับเพราะว่าตอนนี้เราอยู่ในโหมดช่องความจำอยู่เพราะฉะนั้นนะครับให้เรากดปุ่มนี้นะครับปุ่มเรดิโอหรือว่าปุ่มสี่เหลี่ยมตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะให้ตัวเครื่องนี้ออกไปสู่โหมด VFO นะครับ พอกดปุ๊บมันก็จะออกมาสู่โหมด VFO นะครับตอนนี้เราตั้งความถี่ได้แล้วนะครับเราก็ตั้งเลยนะครับกดความถี่ที่เราต้องการจะบันทึกช่องความจำลงไปนะอย่างเช่น ช่อง 2 ผมจะบันทึกเป็น 168775 นะครับผมก็กดเลยนะครับ 168775 นะครับผมจะบันทึกช่อง 2 ลงไปที่ 168775 แบบนี้ นะครับ ก็ หลังจากที่เราตั้งความถี่เสร็จแล้วนะครับให้เรากด F เนี่ยค้างไว้นะครับ กด F ค้างไว้เลยนะครับจะมี คำว่า004 หรือว่า 001 อะไรพวกนี้กระพริบอยู่นะให้เรารีบกดนะครับ ให้เรารีบกดถ้าเรายังนึกช่องไม่ได้ว่าเราจะเอาลงช่องไหนให้เรากดขึ้นกดลงไว้ก่อนนะครับเพราะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเด้งออกไปข้างนอกเราก็ต้องกด F ค้างไว้อีกทีหนึ่งนะเพราะฉะนั้นเรากดเลือกเลยนะครับเลือกเลยว่าเราจะบันทึกช่องไหนอย่างตัวนี้ผมจะบันทึกที่ช่อง2นะครับเดี๋ยวผมจะบันทึกที่ช่อง2ก็เลือกเลยนะครับช่อง2จากนั้นให้กดที่ปุ่มสี่เหลี่ยมนะครับ1ครั้งนะครับ ครับเรียบร้อยครับตอนนี้เราได้บันทึกช่อง2ไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้ เราก็ไปดูนะครับไปดูว่าช่อง2มันจะเป็น 168775 หรือเปล่าตามที่เราบันทึกลงไปเมื่อสักครู่ไหมนะครับแล้วกดปุ่มนี้นะครับเพื่อที่จะเข้าสู่โหมดช่องความจำนะครับปุ่มสี่เหลี่ยมนะครับ กด1ครั้งนะครับเนี่ยครับก็จะเป็นช่อง2เห็นไหมครับ ลูกค้าก็จะเห็นเป็นช่อง2ก็จะเป็น 168775 ที่ บันทึกลงไปเมื่อสักครู่นะครับก็แสดงว่าเราได้บันทึกช่องไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครับตัวนี้คือผมได้บันทึกไว้เบื้องต้นแล้วนะครับมันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับช่องที่เราบันทึกไว้ นะครับหรือว่าบางท่านอยากจะเปลี่ยนนะครับอยากจะเปลี่ยนช่อง2เป็น 144900 นะครับก็สามารถเปลี่ยนได้โดยการออกจากโหมดช่องความจำก่อนนะครับก็คือกดปุ่มสี่เหลี่ยมนะครับ กดปุ่มสี่เหลี่ยมเสร็จปุ๊บนะครับเราก็เลือกความถี่นะครับ 144900 ลักษณะแบบนี้นะครับแล้วก็กด F ค้างไว้นะครับ กดจากนั้นก็จะมีช่องเนี่ยกระพริบขึ้นมานะครับให้เราเลือกช่อง2นะครับช่อง2เพราะว่าผมต้องการเปลี่ยนช่อง2เมื่อสักครู่นะครับผมก็จะเลือกบันทึกช่อง2แล้วก็กดสี่เหลี่ยมยืนยัน ครับจากนั้นก็จะกดสี่เหลี่ยมอีกครั้งหนึ่งเพื่อที่จะเข้าไปดูช่องที่เราเมมลงไปเมื่อสักครู่ช่อง 2 ว่ามันใช่ 144900 ไหมนะครับก็กดเข้าไปเนี่ยครับช่อง 2 ก็จะเป็น 144900 เห็นไหมครับเรากด PT อะไรก็กดได้ปกตินะครับ กดได้ปกติ ตอนนี้ไฟเวลาเรากดก็จะเป็นสีแดงนะครับเวลาสัญญาณเข้าก็จะเป็นสีเขียว โอเคนะครับวิธีการบันทึกช่องความจำของตัว UV-808 นะครับก็ทำได้ตามนี้เลยนะครับตามนี้เลยนะครับไม่ยุ่งยากอะไรนะครับก็ ท่านใดที่ จะทำตามก็ลองเล่นดูนะครับลองบันทึกช่องความจำดูนะครับสำหรับ UV-808 นะครับหวังว่าคลิปนี้นะก็จะเป็นประโยชน์สำหรับท่านที่ ถือเครื่องรุ่นนี้อยู่นะครับไงก็ลอง ทำตามดูนะครับท่านที่ยังเมมช่องไม่เป็นนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ